สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างนุพารวย เลขผีบอก งวดนี้ สามโตตรงๆ นี่เป็นคำเว้าของป้าแดง เพิ่นบอกว่าได้ฝัน ไปเห็น ผีนะครับแล้วก็พา เข้าไป ในบ้านพร้อมให้เลขออกมาพร้อม สามโต ตรงๆเพิ่นว่างวดนี้นะครับ ช่างนุก็เลยนะครับสิเอาเรื่องราวความฝัน หรือว่าแนวทางของป้าแดง เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในมื้อนี้นะครับผมหรือว่าในงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผมเอามาฝากท่านผู้ชมไว้นะครับเนาะเพื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมกับความฝันของป้าแดง นะครับเพิ่นบอกว่านะครับฝันนะครับ ฝันเป็นตุเป็นตะ ฝันเป็นจริงเป็นจัง นะครับเพิ่นว่าฝันตัวนี้ เบิ่งนะครับเนาะเพิ่นว่าเป็นตุเป็นตะแห้งนะครับแล้วก็เป็นจริงเป็นจัง กับความฝัน ในครั้งนี้ เพิ่นบอกว่าปานว่าเจ้าของนั่น ไปอีหลีนะครับเนาะว่าได้ไปเห็นนะครับ ผีมาเอิ้นเพิ่นแล้วก็พาเข้าไปแล้วก็ให้เลขออกมาพร้อม สามตัวนะครับเนาะเว้าแล้วคุณป้าเพิ่นก็ว่า สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภก็สิได้ไปทำบุญให้ นะครับผมไปทำบุญนะครับ ให้ ที่ว่าเพิ่นได้มาบอกเลขนะครับผมในงวดนี้นะครับ สำหรับนะครับความฝันของป้าแดงป้าแดงฝันว่า มีคนมาเอิ้นนะครับมีคนมาเอิ้นป้าแดงไป บาดนี้ป้าแดงเพิ่นก็ว่า กลับไปนำเขานะครับไปนำเสียงเอิ้นนั่นแต่ที่ว่าป้าแดงว่าที่ว่าย่างไปนั่นเพิ่นก็ว่าก็คือจัง คิดจังนึงนั่นก็คือจังมีคนนะครับมีคน พาย่างไปแต่ในความฝันนั่นป้าแดงก็ว่าย่างไปผู้เดียวนั่นล่ะแต่ฮู้ว่า มีคนมาเอิ้นแล้วแล้วก็ว่าพาไปย่างไปทั้งทั้งพี่ เพิ่นก็ย่างไปเลยนะครับบาดนี้พอไปฮอดแล้ว ปรากฏว่าเพิ่นก็ได้เห็นน้ำนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นก็ได้เห็น อ่าคล้ายๆสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำแล้วก็ได้เห็น ศาลนะครับศาลบ่ใหญ่ดอก ศาลน้อยๆแล้วก็เพิ่นก็เลยแนมไปเห็นนะครับ แนมไปเห็นรูปปั้น รูปปั้น ก็คือนะครับเป็นผู้หญิง นะครับเป็นรูปปั้นผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งพับเพียบ ใส่ชุดสีชมพูชุดไทยนะครับเป็นสีชมพูนั่งอยู่หันในศาลนั่น บาดนี้เพิ่นก็เลยนะครับ มองมองไปมองมามันก็บ่บ่มีผู้ใด เพิ่นก็มายืนงงว่าเอ้า คือจังมีคนเอิ้นมา แล้วก็มาอยู่หม้องนี้ บาดนี้เพิ่นก็ได้ยินเสียงมาว่านี่ละฮอดแล้ว ได้ยินเสียงมานี่ละฮอดแล้ว เพิ่นก็เลย หยุดนะครับฟังนะครับว่าแม่นเสียงผู้ใดล่ะผู้ใดพามาย่างมาฮอดหม้องนี้ ปรากฏว่าเพิ่นก็เลยได้แนมไปหารูปปั้นนั่นอีกนะครับ แนมไปหารูปปั้นปรากฏว่ารูปปั้นนั้น กลายร่างมาเป็นผู้หญิง สวยและก็ขาวเพิ่นว่าผู้หญิงงามผิวสีขาวใส่ชุดไทย คือจังในรูปปั้นนั่นล่ะเป็นสีชมพู ผมยาวแต่ผิวพรรณเพิ่นนั่นขาวงามผุดผ่อง นะครับบาดนี้ พอกลายร่างแล้วนะครับ ป้าแดงเพิ่นก็ตกใจนะครับเพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็เลยว่าฮึบ่เคยเกิดมาบ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อจากรูปปั้นกลายร่างมา มาเป็นคนนะครับเป็นผู้หญิง บาดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เลยเพิ่นก็มากลายร่างแล้วเพิ่นก็ มาจับแขนป้า จับแขนป้าแดง เพิ่นก็เลยบอกว่ามามาพี่ สิพา ไปเที่ยวบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้ สิพาไปเที่ยวบ้าน พอจับมือแล้ว เพิ่นก็พาย่างนะครับย่างเข้าไปในในศาลนั่นล่ะศาลน้อยๆนั่นล่ะพอย่างเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าข้างในนั่นเป็นหลังบักใหญ่นะครับหลังบักใหญ่สะอาดเมียนอย่างดีสะอาด นะครับเป็นหลังเป็นหลังใหญ่หลังบักใหญ่หลังอยู่หันเพิ่นว่างามข้างในนั่นงาม บ่แม่นบ่คือจังศาลที่เพิ่นเห็นเห็นนะเป็นศาลไม้นะครับ พอเข้าไปแล้วเพิ่นว่าอู้งามนะครับเป็นเป็นบ้านในบ้านนั่นงามนะครับเพิ่นก็แนมเบิ่งนะครับ เพิ่นก็แนมเบิ่งบริเวณอ้อมบ้านเพิ่นนั่นล่ะนะครับว่าเป็นจั่งใดบาดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เลยบอกว่า แต่เพิ่นนั่นเว้าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเว้าคำว่ากูเด้ผู้หญิงผู้นั้นแต่เพิ่นกลายร่างมานั่นเพิ่นก็บ่เฒ่าเด้เพิ่นว่าป้าแดงว่าเพิ่นอ่าบ่เฒ่าแต่หั้นเพิ่นว่า พอเพิ่นได้เว้ามาเพิ่นว่า กูอยู่นี่ละ กูอยู่นี่มาโดนแล้ว ป้าแดงเพิ่นก็งงเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้จักนำล่ะเพิ่นก็บ่ฮู้จักผู้หญิงผู้นั้นนำเพิ่นก็ เพิ่นก็ยืนแนมเพิ่นก็ยืนงงล่ะเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็เลยยิ้มใส่นะครับยิ้มเวลาเพิ่นเว้ามาเพิ่นก็บ่ได้ตอบโต้อิหยัง เพิ่นก็ว่า กูอยู่นี่ล่ะกูอยู่มาโดนแล้ว นี่ล่ะบ้านกูเพิ่นว่าแนวนี้ พอแล้วป้าแดงเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ทั้งตกใจเพิ่นก็ยิ้มอย่างเดียวเนาะพอพอยิ้มแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยมาคิดนะครับเพิ่นคิดเนาะเพิ่นก็ว่าห้วย ถ้าว่าพาเขามาจั่งซี้นี่ก็สิแม่นมีแต่ผีซั้นแหล้วเพราะว่าพาเขามานะเพราะว่าหนึ่งหันก็ยืนอยู่หน้าศาล ก่อนสิเข้ามาในศาลก็เห็นเป็นรูปปั้นก็กลายมาเป็นร่างคนพอคนแล้วเพิ่นก็มาเพิ่นก็คิดนะครับเนาะเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นฝันนั่นก็คือเป็นตุเป็นตะนะครับเนาะเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวก็คือจังได้บอกก่อนหน้านี้นะครับเนาะเพิ่นก็มาคิดนะห้วยแล้วก็พอเขามานะครับเขามาข้างในบ้านแล้วมันหลังบักใหญ่นะครับบาดนี้เพิ่นก็เลยห้วย เพิ่นก็เลยคิดนะครับเนาะคิดนะครับคิด ถึงสิเว้าเล่นเว้าหยังเพิ่นนั่นละ เพราะว่าป้านั่นเพิ่นก็มักเสี่ยงโชคอยู่แล้วเพิ่นก็เลยคิดนะครับเนาะ ฮู้บ่ล่ะ เลขงวดนี้สิออกตัวใด เพิ่นเว้าเพิ่นถามเพิ่นถามอ่า ผู้หญิงผู้นั้นนะครับบาดนี้ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เลยยิ้ม ยิ้มใส่เพิ่นก็เลยบอกว่า หนึ่งแปดสาม เพิ่นก็ว่าซ้ำนี่หนึ่งแปดสาม บาดนี้ ป้าเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าโอ้สาธุเพิ่นว่าจังซี่เนาะสาธุ ถ้ามาตัวนี้นั่น สิเอาน้ำมาให้ เอาของอยากของกินมาให้เพิ่นว่าแนวนี้ บัดพ่อเว้าแล้วนะครับพ่อเว้าแล้ว ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่า สิไปส่งสิไปส่งกลับ เพิ่นว่าสิไปส่งกลับ บัดพ่อว่าสิไปส่งกลับซ้ำนั่นล่ะเพิ่นก็เลยย่างไปเพิ่นก็ผลักนะครับเพิ่นผลักเพิ่นบ่ได้มาส่งดีๆเด้เพิ่นผลักพอเพิ่นผลักออกไปปุ๊บ นะครับบาดนี้ อ่า คุณป้านั่น เพิ่นก็ตื่นนะครับเพิ่นก็ตื่นตื่นตกใจพร้อมว่าเพิ่นผลักออกมานะครับเพิ่นผลักออกมาบาดนี้ป้าเพิ่นก็เลยมาคิดโอ้เพิ่นก็ตื่นเต้นหัวใจเพิ่นก็ว่าหัวใจเพิ่นก็เต้นแฮงนะครับเพิ่นก็คือว่า คือจังเจ้าของไปอีหลีนี่ล่ะคือจังเพิ่นพาไปอีหลีนะครับเป็นตุเป็นตะนะครับเรื่องราวความฝันที่ว่าป้าเพิ่นก็ได้ว่านี่ฝันงวดนี้นี่เป็นตุเป็นตะ นะครับฝันเป็นตุเป็นตะเป็นจริงเป็นจังเพิ่นว่าแนวนี้ บาดนี้เพิ่นก็เลยนะครับ เว้าสู่ผมฟังนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ให้แค่เลขหนึ่งแปดสามเด้ ก่อนป้าสิเข้าไปนั่น ป้าเห็นรูปปั้นป้าเห็นศาล ป้านั่นเห็นตัวเลขนั่น อยู่ศาลก็คือสิเป็นบ้านเลขที่ ของเพิ่นนะครับป้าน่ะแนมเห็นไปก็คือสี่สองเก้า นี่ละป้าก็เลยมาคิดว่า ห่วยเพิ่นให้มานี่ห่วยสามตัวนี่ก็สองหางถ้าแม่นเข้าตรงๆนี่ก็ห่วยเพิ่นก็ว่าก็สิได้หลายเติบติละงวดนี่ นะครับแต่เพิ่นก็เลยนะครับเอามานะครับเว้าสู่ผมฟังนะครับผมก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบัดนี้นะครับเนาะก็สิได้นะครับผมสรุปตัวเลขแนวทางนะครับผมและก็สำหรับเรื่องราวความฝันผู้ใดรับชมแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่ากับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับตัวเลขแนวทางที่ว่าคุณป้านะครับเพิ่นถามนะครับถือว่าเลขผีบอกนะครับป้าว่าเลขผีบอก เพิ่นบอกมาว่านะครับงวดนี้นะครับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้ หกสิบแปด นะครับผมสามตัวนะครับเพิ่นให้มากก็คือหนึ่งแปดสามนะครับผมหนึ่งแปดสาม หรือว่านะครับท่านผู้ชมจะตัดเล่นนะครับสองตัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่งแปด หนึ่งสามหรือว่าแปดสามนะครับผมแล้วก็สำเร็จสำหรับนะครับผม อ่าเลขนะครับเพิ่นว่าอาจจะเป็นบ้านเลขที่นะครับที่ว่าคุณป้า แนมเห็นก่อนสิเข้าไปนั่นเพิ่นว่าเห็นเป็นนั่น สี่สองเก้านะครับผมสี่สองเก้าหรือว่านะครับท่านผู้ชมจะตัดเล่นสองตัวนะครับอาจจะเป็นสี่สอง สี่เก้าหรือว่าสองเก้านะครับผมแล้วก็สำหรับเลขเก้ากับเลขหกนะครับกันไว้น้ำแน่อาจจะเป็นสี่สองหก นะครับผมหรือว่าสี่หกสองหกก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นถือว่าเป็นตัวกันนะครับเนาะตัวกันแต่สำหรับคนงบน้อยก็สามารถซื้อก็คือหนึ่งแปดสามได้เลยนะครับผมเพราะว่าคุณป้าเพิ่นว่าเพิ่นแนมเห็นนะครับ อ่าหรือว่าเอาก็เลยเอามาฝากเอามาเพื่อนะครับผมเพิ่นว่างวดนี้นะครับเลขผีบอกสามตัวตรงๆนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านสร้างนูก็ถือว่าได้โอกาสพอดีนะครับได้เข้าไปถามหรือว่าได้เข้าไปหาคุณป้าแดง คุณป้าเพิ่นก็เลยบ่เล่าสู่ฟังนะครับผมกับ เรื่องราวความฝันและกะตัวเลขแนวทางเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในมือนี้นะครับผมหรือว่าในคลิปนี้นะครับผมสำหรับมือนี้นะครับกสิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับมือนี้ลาท่านผู้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ